ดีครับพี่น้อง หากินเล่นสไตล์แจ็คกี้ ไปขโมยมะม่วงข้างบ้านกันครับพี่น้อง
โชว์ขโมยอะไร
ได้เลยนะครับพี่น้องบักม่วงสองหน่วย
ขอเขาแล้วนะครับไม่ได้ขโมยเพื่อนบ้านกันเองอ๋อ
อันดับแรกเรามาล้างมะม่วงกันนะครับพี่น้อง
ก็ต้องล้างยางออกก่อน
No, no, no. ขั้นต่อมานะครับ ปอกเปลือกนะครับถ้าไม่ปอกมันจะไม่ออกนะครับ มีดไม่ได้เรื่องเลยนะครับพี่น้องกระดผมยังคมกว่าเยอะเลยล้างข้างนอกเสร็จแล้วอย่าลืมล้างข้างในนะครับ
ก็อย่างนั้น
พี่น้องใครเป็นน้องมือสัตว์
เออ เออใครเถา ถามจริง
ขาวๆเลยพี่น้องใครเป็นน้องมือสัตว์มาจัดมะม่วงใส่จานดีกว่าพี่น้อง
อ่าฮะ
แหมแผ่นบางเหมือนใจคนเลย กูก็งงกับตัวเองเหมือนกันมาเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพี่น้องชอบจังเลยหาเรื่องติดคุกติดตารางนะกูนะก่อนอื่นเรามารู้จักวัตถุดิบในการทำเครื่องจิ้มกันดีกว่านะผมมีแต่รสดีเพียวๆเลยพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องที่เราขาดไม่ได้ในเครื่องจิ้มนะครับผม
เออ อ่าฮะ อะไร
เกลือไงพี่น้อง ถ้าพร้อมแล้วก็ทิม ทิมหน้ามึงได้ไปสัตว์ อืมที่แตก